สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ราคาทองคำสปอตยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สอง เมื่อวานช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นแตะ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แต่ว่ากลางคืนมีแรงเทขายออกมา ปิดตลาดลดลง สี่ ดอลลาร์ ปิดที่ สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ค่ะ ทองคำก็มีปัจจัยหนุนเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง จี ดี พี สหรัฐอเมริกาไตรมาสหนึ่งเป็นประมาณการครั้งสุดท้ายเมื่อคืนประกาศออกมาหดตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าตลาดคาดการไว้ แล้วก็ต่ำกว่าประมาณการครั้งก่อนด้วยที่รายงานมาหดตัว ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจสหรัฐไตรมาสหนึ่งได้รับผลกระทบจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่ลดลงนะคะ ก็เลยทำให้เศรษฐกิจหดตัวลง ผู้ขอรับการว่างงานตัวเลขออกมาดีก็คือลดลง หนึ่งหมื่น รายเป็น สองแสนสามหมื่นหกพัน ราย ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา สองแสนสี่หมื่นสี่พัน รายนะคะ ตรงนี้อาจจะสะท้อนให้เห็นว่า คนตกงานลดน้อยลงนะคะ มาขอรับการว่างงานลดลง ตลาดแรงงานสหรัฐอเมริกายังมีความแข็งแกร่งอยู่ แต่ว่าตัวเลขตรงนี้อาจจะต้องติดตามทุกสัปดาห์นะคะ ส่วนสถานการณ์ตะวันออกกลางที่ ดีขึ้นแล้วก็ตึงเครียดลดน้อยลง ก็ทำให้ความต้องการทองคำที่เป็น สินทรัพย์ป้องกัน เรื่องความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์เนี่ยอาจจะลดลงไปได้นะคะ คือเมื่อวานนี้นายกอิสราเอลเปิดเผยว่า มีโอกาสขยายข้อตกลงสันติภาพในภูมิภาคตะวันออกกลาง อย่างมีนัยสำคัญ มีข่าวว่าอิสราเอลกับซีเรีย จะเจรจาทางอ้อมผ่านสหรัฐ เพื่อที่จะทำข้อตกลงสันติภาพ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การยุติสงครามที่ยาวนานมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์นะคะ ก็ ก็ถือว่าเป็น ข่าวที่อาจจะ ดีนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ดีกับทองคำนะคะ สถานการณ์ตะวันออกกลางดูเหมือนตึงเครียดลดน้อยลงเรื่อยๆนะคะ ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ถือครองทองเท่าเดิมหลังจากที่ขายทองคำติดต่อกันมา สอง วันนะคะ วันนี้นะคะ คืนนี้ช่วงประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยติดตามตัวเลขเงินเฟ้อเป้าหมายที่เฟดใช้ดูนะคะ ที่บอกว่าเป้าหมายต้อง สองเปอร์เซ็นต์ จะประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ Core พี ซี อี พื้นฐานเดือนพฤษภาคม ตลาดคาดการณ์ว่าจะเร่งตัวสูงขึ้น เป็น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่เดือนก่อนเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เทียบรายเดือนอาจจะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่าๆกับเดือนก่อนไม่ได้เร่งตัวสูงขึ้น ส่วนตัวเลขอีกตัวหนึ่งก็คือ ดัชนี พี ซี อี นะคะ อันนี้เป็นทั่วๆไปไม่ใช่พื้นฐานนะคะ ตลาดคาดการณ์ว่าเทียบปลายปีก็อาจจะเร่งตัวสูงขึ้น ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่เดือนก่อน สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เองก็จะมีการแถลงของผู้ว่าการเฟด ลิซ่าคุกด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ ต้องบอกว่าอาจจะมีเสียงแตกนะคะ คณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ก็มีบางท่านบอกว่าอยากลดดอกเบี้ยแล้วเดือนกรกฎาคมนะคะเดี๋ยว ฟังผู้ว่าการเฟดลิซ่าคุกนะคะ ก็คาดว่าน่าจะไม่อยากที่จะเร่งลดดอกเบี้ยนะคะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่า น่าจะมีแรงเทขายออกมานะคะ สังเกตว่าขึ้นไปเมื่อวานนี้ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วมีแรงเทขายออกมา ก็ยังน่าจะติดแนวต้านตรงนี้อยู่ นะคะ ก็ดูแนวรับนะคะ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ ยังคิดว่าน่าจะรับอยู่นะคะ แต่ว่าเผื่อนะคะ ถ้าหลุดตรงนี้ก็อย่าหลุดประมาณ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์นะ เทรนด์อาจจะเปลี่ยนเป็น ระยะสั้นอาจจะเป็นขาลงนะคะ ส่วนแนวต้านน่าจะติดอยู่ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ตรงนี้นะคะ ส่วนทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน เจ็ด ครั้ง ขายออกช่วงเย็น ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ลดลง หนึ่งร้อย บาท แนวรับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทถ้วน ห้าหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นะคะ แนวต้านก็ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึงประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะ ถ้าลงทุนระยะสั้นปรับตัวขึ้นไปก็แนะนำขายทำกำไรนะคะ ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท นะคะ แต่เข้าซื้อเก็งกำไรนะคะ ถ้าเป็นทองแท่งก็อาจจะดูประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ ก็ทองสปอตดูประมาณ สามพันสามร้อย บาท สามพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะ ส่วน Gold Future แล้วก็ Gold Line Future เดือนมิถุนายนแนะนำซื้อ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สามพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วน Gold Line Future เดือนกันยายนนะคะ สังเกตว่ามีพรีเมียมเยอะมาก ห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ กับมีความแพงนะคะ มันความแพงก็คือแนะนำ short สำหรับ Gold Line เดือนกันยายนนะคะ สำหรับเงินบาท สามสิบสองบาทสี่สิบสามสตางค์นะคะแข็งค่าขึ้น สิบ สตางค์ก็แนวโน้มน่าจะ วันนี้อาจจะเริ่มอ่อนค่าลงบ้างนะคะ กรอบการเคลื่อนไหวก็คือ สามสิบสองบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ถึงประมาณ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์นะคะ สำหรับ ยู เอส ดี Future สัญญาเดือนมิถุนายนนะคะ แนวรับแนวต้านเท่ากับเงินบาทนะคะ ก็คือ สามสิบสองบาท สามสิบเจ็ด สตางค์นะ แล้วก็ สามสิบสองบาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์นะคะ แต่ว่าเดือนกันยายน เดือนเข้า ยี่สิบ สตางค์นะคะ มันแนวรับ สามสิบสองบาท สิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสองบาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์นะคะ เทรดดิ้งตามกรอบค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ